สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับเราช่องพลายป๋องกับควาญเอกนะครับผม วันนี้เช้าวันอาทิตย์ เฮ้ย เช้าวันจันทร์นะครับผม ก็ วันนี้จะแห่นะครับ ช่วง9 โมงก็เราตื่นมาประมาณ6 โมงนิดๆนะครับ มาปล่อยพี่ป๋องกินหญ้าก่อน เพื่อให้ เขาอิ่ม เวลาแห่จะได้นิ่งๆนะครับผม ช้างอิ่มแล้วจะขี่ง่ายนะครับผม มันไม่ดันกินหญ้านะครับ นาคบอกว่า เมื่อวานถามนาค นาคว่าแห่ไกลไหม นาคว่าแห่จากนี้ไปบ้านก็ประมาณ1 กิโล ถามแล้วนานไหมนาคว่านาน <laughs> ก็คือคนรำคนเต้นจะไม่เดินนะผม ก็เข้าใจนะ ว่า นานๆมีมหรสพมีรถแห่มี แตรวงนะครับ ก็เลยต้องเอาพี่ป๋องตื่นแต่เช้าเอาพี่ป๋องกินหญ้าก่อนให้อิ่มตุนไว้ในท้องก่อนนะครับผม เพราะหญ้าตรงที่ผูกก็หมดแล้ว เมื่อคืนก็เล่นต้นไผ่ทั้งคืนนะครับ ต้นไผ่ที่อยู่บริเวณผูกนะครับผม จะไม่ตกมันได้ไงครับอ้วนขนาดนี้ ก็นอนตรงนี้2 คืนแล้วครับ พรุ่งนี้คืนนี้อีกคืนหนึ่งก็พรุ่งนี้แห่เช้าก็ ส่งนาคเข้าวัดแล้วก็กลับนะครับผม ดูพี่ป๋องเห็นพระนี่ปล่อยนะไม่ได้ผูกอะไรเลย นี่มาแล้วมาแล้วปิ๊บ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 มาเย่ อาหารเช้านี้ของเราจะมีอะไรเนาะ
โยม
ครับผม
เขาชื่อเล่นชื่ออะไร
ชื่อป๋องครับผม
อายุเขา ถึง20 ปีไหม
25 เอ้ย25 28 29ครับผม
โอ้โห ตัวผู้
ใช่ครับผม
แห่นาควันนี้นะ
ครับ9 โมงแล้ว
บ้านเจ้านาคอยู่ที่
ตรงนี้ครับ
แห่ไปวัดอะไร
วันนี้ แห่จากนี้ไปบ้านนาคครับ จากวัดนี้ไปบ้านนาคพรุ่งนี้ แห่น่าจะแถวถนน
บ้านเจ้านาคอยู่บ้านไร่
เนี่ยตรงเนี้ยครับ
อ๋อเข้าไปในดงสีเสียด
เนี่ย
แล้ว
เข้านี้แล้วก็ขวาแล้วก็ซ้ายซ้ายแล้วบ้านนาคอยู่ซ้ายมือ
แห่ จากบ้านเจ้านาคไปที่วัดไหน
พรุ่งนี้เห็นเขาว่าวัดทางฝั่งนู้นทาง
อ๋อแสดงวัดดงสีเสียด
ครับแต่ว่าเขาจำวัดอยู่ที่นี่
งาสวยมากๆเลยอ่ะโอ้
ครับผม
ย20 กว่าปีแล้ว
ครับจะถึง30แล้วเร็วๆนี้ครับ
28
ประมาณนั้นนะครับ28 29ครับผม
ท่าตูมสุรินทร์
ใช่ครับผม หญ้าสวยเนาะ
สายยางมีอยู่ตรงนั้นนะโยมเห็นสายยางนะ
ครับครับ
อาบน้ำให้เขา
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวอาบ เพราะว่าต้องอาบก่อนจะแต่งตัว
งาเขาสวยมากๆเลยโอ้โห อันนั้นมันชนเลยใช่ไหมน่ะ
ใช่ครับผม
สวยมากๆเลยสาธุ
พี่มากี่วันเนี่ย
มาถึงแต่เมื่อวานตอนคืนครับ คืนก่อนไม่ใช่คืนนี้คืน
อาโอเล่ก็อันนี้อันไหนสูงกว่ากัน
ตัวนี้ครับ ตัวนี้สูงกว่านิดนึง นิดเดียวแต่ถ้าดู ถ้ามันดูชัดๆก็เท่ากันนะครับแต่ถ้าขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วเทียบกันแล้วตัวนี้สูงกว่า แต่ตัวนี้ร่างกระดูกมันไม่ได้ใหญ่เหมือนโอเล่
ถ่ายลงคลิปอีกเนี่ย
ไหน
นี่พี่จะลง YouTube อีกแล้ว
ครับลงเล่นไปงั้นแหละ
บางทีไป
นี่ยานะครับผม เมื่อกี้ว่าจะปล้นอาหารพระแล้วนะ
หืม
<laughs> ไม่คุย หยอกหยอกใน YouTube จะปล้นเสบียงพระสักหน่อยเมื่อกี้ เขาแห่นานไหมบ้าน
น่าก็ไม่รู้เหมือนกัน ทางไปจากบ้านกันนั้นอยู่
เขาจากนี่ไปบ้านเขา
ไอ้รับนาคไม่เท่าไรแล้วไปบวชกับวัดไหน
บวกกับวัดนานบ่
ได้
แต่เมื่อวานเห็นหน้าว่านานเอาเรื่องคนเต้นคนรำก็ไม่ไป
เมื่อกัน
เลยต้องตื่นมาให้มันกินให้อิ่มก่อนมันจะได้ไม่ หิว เมื่อคืนก็ไปวันเกิดควานท็อปเนาะ ไปกินหมูกระทะกันนะผม หมดไป757
ตอนแรกเนี่ยนึกว่าแต่ไอ้ช่างอยู่วัดใหญ่เดินมาวันน่ะเขามาบวช
ที่ไหน
วัดใหญ่
วัดใหญ่อยู่ตรงไหน
ตรงนู้นวัดใหญ่ เห็นช่างเดินมาอ้าวเขาช่างนี่มาบวชวะ
เดินอยู่ตรงไหน
ฮะ
เดินที่ไหน
เดินในตลาดกินข้าว
เมื่อเช้า ก็มีช้างหรือเปล่า
มีรู้แล้วลำปางแล้ววะ
เมื่อเช้านี่นะ
เออมาวานก่อน นี่ยังไปจับไปหลิง
ลำปางจะมีอยู่ไหมมีช้างแห่นาคอยู่ไหม ฝนตก
นายกับคนบ้านเดียวกันนะพี่ นายเมียอยู่นี่
ที่ไหน มันเอ๊บ
บุรีรัมย์
อ๋อบ้านครับ
ทำไมสระเองไหน
อ๋อ อยู่ตำบลอะไรอำเภออะไร
อยู่นู่นอยู่ตีนเขานู่นเฉลิมพระเกียรติ
อ๋อ เราได้เมียอยู่นี่
ครับ
เราทำอะไรอยู่นี่ผม
ขายของ อยู่ตลาดเนี่ย
ไอ้ตัวอำเภอเขาอยู่ไหนอยู่ทางนู้นบ่
อำเภอโอเคเนี่ย
อืม
แม่ ตอนนายดูในคลิปนายว่าเออมันพอๆโอเล่นะวะ โอเล่เตี้ยว่า
แล้วก็ มันก็ถ้าคนดูข้างล่างก็พอๆกันแต่ถ้าเราขึ้นไปขี่ข้างบนเราจะรู้ประมาณนี้
อ๋อ
บามนะ แต่เรื่องมันดูใหญ่ มัน หัวมันเชิดตลอดเวลามันดูใหญ่อันนี้หัวมันตกเวลา แต่เวลาขี่แหงหัวมันเชิด ฝนตกนะครับผม
แล้วพี่จะกลับบ้านยัง
ฝนตกแล้ว พอช้างถ้าหัวเชิดแล้วมันดูใหญ่แบบแปลกๆนี้
แต่เอกสิทธิ์พี่ได้ออกงานมั้ง
อ๋อพี่ชายเอาตอนนี้ก็ไปภูขันมั่ง อยู่ศรีสะเกษ
ไม่น่าว่าเอกสิทธิ์ใหญ่กว่านี้
เตี้ยกว่านี้
เตี้ยทำไมดูทรงมันใหญ่กว่า
เตี้ย แต่บางทีมันหลอกตา
ก็คือ
อันนี้เตี้ยกว่าฟุก ยอดรัก ไอ้โคก ไอ้คำดี บุญชูแค่นั้นเหรอมั้งที่ดีกว่า4-5 ตัว
ผู้เอกชัยไปเห็นมาเอ้ยไม่ใช่ นั่นพี่มันนายไปเห็นมาใคร
ตัวไหน
น่ากลัวเลยน่ากลัว ไม่กล้าเข้าหรอก
อืม ฝนลงแล้ว ถ้าอากาศอย่างนี้ตอนเฮคืออยู่มันไม่ร้อน ถ้ามันร้อนแล้วมันเนอะ
วันนี้ใครดูอาแซม
พี่เล็ก
เขานายคนเดียวแล้ววะ
ไม่รู้เหมือนกันเลย พวกลูกน้องเขาเข้าได้พวกพี่เต้ยพวก พี่เทศ เข้าเก็บขี้เก็บอะไรได้
ไปเห็นถ่ายคลิปไปน่ากลัวเลยไป ตอนที่มันทำตอนนั้นใหม่ๆมีใครเข้าได้ เอกสิทธิ์นี่มันเคยไปอยู่เชียงใหม่
<coughs> เคยอยู่นี่ก็เคยนี่อยู่เชียงใหม่มาเกือบทั้งชีวิตเหมือนกัน <coughs> ครึ่งชีวิตมันอยู่เชียงใหม่ เกินครึ่งชีวิตด้วย ตอนนี้มัน28 29มันอยู่เชียงรายประมาณ ตั้งแต่มัน เล็กๆแล้วก็จนเพิ่งเอามาอยู่สุรินทร์ได้เมื่อตอนปี55 56
แล้วเราพี่เขาเอกสิทธิ์ง่ายแล้ววะ
เขาได้ทั้งสองพี่ชายผมก็เลี้ยงได้ เลี้ยงได้ทั้งสอง แต่ว่ามันเป็นของใครของมันแล้วก็ไม่ค่อยได้ยุ่งเกี่ยวกันเท่าไหร่ไม่ค่อยยุ่งยากกันเท่าไหร่
พี่ซื้อมาหรือช่างมรดก
อันนี้เป็นของพ่อแม่ครับแต่ว่าพ่อแม่ซื้อมา ทั้งสองตัวทั้งเอกสิทธิ์ทั้งป๋อง ซื้อมา ให้ผมซื้อมีเงินดอกสมัยทุกวันนี้เป็นล้านเอาเงินไปซื้อ